โอ้ยมันคืออะไร อันนี้คือข้างนอกนะคะแล้วข้างหน้ามันจะยิ่งกว่านี้อีกนะคะ นี่คือข้างหน้า อรังอรังอรังมาก
นี่ยืนตรงนี้หันมา นะ ไป
ไหนอะไหน
ยืนตรงนี้ยืนนี่มา
ไม่จะถ่ายย้อนร้อนนั่น
เนี่ยตากล้องอยาก
สวยแล้วตรงนั้นแหละแล้วลุงมา ยืนนี่ก็มา
มาลงมามานี่มา
เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง อีกรูปหนึ่ง เอาเข้ามาเข้ามา หนึ่ง สองสาม
คลิปก็ดีไทยคนก็ดีไทย ถ่ายคลิปนะ อู้หน่อยกะ
มาโรงแรม
โรงแรมอะไรเนี่ย
สุขาวดีค่ะ 9เป๊ะเวอร์
มาตรงนี้เลยนี่มา
แล้วพี่ชูอ่ะ
มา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 
รวมคน
คุณนะ ไปเดี๋ยวถ่ายให้
เราเข้าไปก่อน
ไม่ถ่ายคลิปอยู่อ่ะไม่อยากตัดเลย1 นาที
ชิดกัน